นี่คือ Point Nemo จุดเล็กๆ ที่ได้ชื่อว่าห่างไกลจากมนุษย์ที่สุดในโลก ที่แห่งนี้อยู่ทางตอนใต้ของมหาสมุทรแปซิฟิกอันเวิ้งว้าง หากคุณสงสัยว่า Point Nemo อยู่ไกลแค่ไหน ระยะทางเหนือจรดใต้ของไทย จากอำเภอแม่สายถึงอำเภอเบตง มีระยะทาง 1,640 กิโลเมตร แต่แผ่นดินที่อยู่ใกล้ Point Nemo ที่สุด คือเกาะร้างที่อยู่ห่างออกไปถึง 2,688 กิโลเมตร ถึงแม้มันจะได้ชื่อว่าจุดที่ห่างไกลที่สุดในโลก แต่ก็เคยมีมนุษย์ไปเยือนที่นั่น นั่นคือทีมสำรวจคริสบราวน์พวกเขาเดินเรือไปถึงที่นั่นในเดือนมีนาคมปี 2024 เมื่อไปถึง Point Nemo พวกเขาได้ลงไปเล่นน้ำและถ่ายรูป แต่เกิดเรื่องที่น่าประหลาดใจขึ้น เมื่อมีนกอัลบาทรอสบินมาก่อกวน ซึ่งไกลขนาดนี้ไม่น่ามีนกชนิดไหนบินมาถึงได้ แต่ไม่ใช่กับนกอัลบาทรอส เพราะมันเป็นนกทะเลขนาดใหญ่ที่ร่อนได้ไกลที่สุดในโลก ซึ่งมันสามารถบินหาอาหารได้ไกลถึงวันละ 1,000 กิโลเมตรเลยทีเดียว และด้วยความห่างไกลจากมนุษย์มากทำให้ที่แห่งนี้เป็นสถานที่ทิ้งขยะอวกาศมากมาย จนได้ชื่อว่าสุสานยานอวกาศอีกด้วย